แม้แต่คฤหัสถ์ฟังธรรมะทำไม เห็นไหมคะ เพื่อเข้าใจ แล้วถ้าเป็นภิกษุล่ะ เห็นไหมคะคฤหัสถ์ยังฟังธรรมะเพื่อเข้าใจ แล้วถ้าเป็นภิกษุไม่เข้าใจธรรมะ บวชทำไม จะเป็นภิกษุได้หรือในเมื่อไม่เห็นภัยในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์ก็ฟังธรรมะนะคะด้วยความตรงด้วยความจริงใจว่าเพื่อเข้าใจ เพื่อรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน และความเข้าใจเนี่ยก็จะละความไม่รู้ ซึ่งเป็นต้นเหตุมูลเหตุของความไม่ดีทั้งหมด ถ้าตราบใดที่ยังไม่รู้ความจริงนะคะ มีหรือที่จะขัดเกลากิเลสได้ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการฟังธรรมเนี่ยเพื่อเข้าใจธรรมะ ฟังทำไมก็เพราะรู้ว่ามีกิเลส มีความไม่รู้ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อรู้ถูกต้อง และความรู้นั่นต่างหากที่จะละกิเลสฉันใด ผู้ที่จะเป็นภิกษุถ้าไม่รู้อย่างนี้เป็นภิกษุ ได้ไหม เพราะเหตุว่าจะบวชทำไม ถ้าไม่ใช่เพื่อที่จะขัดเกลากิเลสเพื่อรู้เพื่อเข้าใจ ทั้งๆที่คฤหัสถ์ก็ไม่ได้บวชเลย แต่ก็ยังฟังธรรมะเพื่อที่จะเข้าใจ เพื่อความรู้ที่ถูกต้องนั้นจะได้ละความไม่รู้และขัดเกลากิเลส เพราะฉะนั้นภิกษุต้องเห็นโทษเห็นภัยของการที่จะดำรงชีวิตอย่างคฤหัสถ์ ที่จะขัดเกลากิเลสเพราะตนเองสะสมมาที่จะสามารถละเพศคฤหัสถ์สู่เพศบรรพชิต ซึ่งขัดเกลากิเลสนะคะยิ่งกว่าคฤหัสถ์ไม่อย่างนั้นบวชไม่ได้ค่ะถ้าไม่ใช่เพื่อที่จะศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะเพื่อขัดเกลากิเลส เพราะภิกษุคือผู้ที่เห็นภัยในสังสารวัฏคฤหัสถ์ยังฟังคฤหัสถ์ยังเห็นโทษของความไม่รู้คฤหัสถ์ยังรู้ว่าฟังธรรมะเพื่อจะได้เข้าใจและความเข้าใจนั้นก็จะขัดเกลากิเลสแล้วเป็นภิกษุ แต่ว่าประพฤติผิดแล้วก็ต้องการเพียงแต่จะบวชอย่างเดียวโดยที่ว่าบวชแล้วทำอะไร ในครั้งพุทธกาลนะคะ คฤหัสถ์มีกิจธุระของคฤหัสถ์ บรรพชิตก็มีธุระของบรรพชิต คือคันธธุระ และวิปัสสนาธุระ คันธธุระก็คือการศึกษาฟังธรรมะอบรมเจริญปัญญาเพื่อถึงวิปัสสนาที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะดับกิเลสถึงความเป็นพระอรหันต์ จิตคิดที่จะขัดเกลากิเลสนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะว่าสะสมมาที่จะรักษาความเป็นภิกษุ ได้โดยการที่ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย คนที่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นพระคุณอย่างยิ่ง ที่ทรงบัญญัติพระวินัย ไม่ใช่ไปทรมานใครแต่ต้องรู้ว่าพระมหากรุณาที่ให้ผู้ที่บวชได้มีชีวิตที่เป็นสุขต่างจากเพศคฤหัสถ์เพราะฉะนั้นจะมีกายวาจาอย่างคฤหัสถ์ไม่ได้ ถ้ามีกายวาจาอย่างคฤหัสถ์ก็เป็นคฤหัสถ์แล้วก็ศึกษาธรรมะขัดเกลากิเลสในเพศคฤหัสถ์แต่ผู้ที่จะสามารถที่จะละทิ้งเพศของคฤหัสถ์ ต้องสำนึกตั้งแต่ตื่นว่าเราไม่ใช่คฤหัสถ์ จึงสมควรที่จะเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัยไม่อย่างนั้นก็ไม่ต่างกันใช่ไหมคะ จะต่างอะไร ถ้าไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และถ้าไม่เห็นคุณของพระวินัยจริงๆจะไม่รู้เลยค่ะว่าทรงบัญญัติด้วยพระมหากรุณาให้ขัดเกลากิเลสตามความประสงค์ที่จะถึงความเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์รับเงินทองหรือเปล่าคะ พระอรหันต์ทำเครื่องรางของขลังหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวนี้ใครทำ ถ้ารับเงินรับทองก็ไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย มีธุระอะไรที่จะต้องใช้เงิน ในเมื่อธุระของพระภิกษุคือศึกษาธรรมะอุทิศทั้งชีวิตนะคะตายจากเพศคฤหัสถ์เกิดใหม่ โดยศีล227ข้อจึงสามารถจะเป็นภิกษุได้